โอเคเรามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันนะครับ เหตุการณ์ของการที่ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไปพูดคุยกับปูตินก็ผ่านมาแล้วนะครับไปพูดคุยกับ เซเลนสกี้แล้วก็ผู้นำหลายชาติด้วยกันก็กำลังเกิดขึ้นหมาดๆสดๆร้อนๆนะครับกำลังหาทางออกกันแล้วก็ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำถามที่สำคัญก็คือเขาพยายามเพื่อสันติภาพหรือไม่ หรือพยายามเพื่อที่จะได้รางวัลโนเบลสำหรับทรัมป์เองนะ แล้วปูตินพยายามเพื่อสันติภาพหรือไม่คำถามสำหรับปูตินก็คือ เขาต้องการสันติภาพ หรือเขาต้องการห้าแคว้นทั้งหมดที่เขายึดได้จากยูเครน คำถามสำหรับยูเครนก็คือว่า เขาต้องการสันติภาพหรือเขาต้องการล้างบางรัสเซียกันแน่ ให้มันแตกหักไปข้างหนึ่งแล้วค่อยหยุด นะครับนี่คือคำถามที่เราจะต้อง สังเกตดูเพราะว่าวัตถุประสงค์ของทรัมป์ของปูตินของเซเลนสกี้และของนาโต้ของผู้นำชาติยุโรปไม่เหมือนกันเลย นะ โอเคมาดูด้วยกันนะครับทรัมป์เนี่ยเซเลนสกี้เนี่ย มาพูดคุยกันที่ทำเนียบขาวนะครับก็ยิ้มหวานชื่นมื่นดูเหมือนทรัมป์พยายามจะหาทางออกนะครับแต่ว่า นะผมเห็นความพยายามของเขาที่จะเรียกตัวเองว่าประธานาธิบดีแห่งสันติภาพนะครับเพื่อจะได้รางวัลโนเบลทิ้งทวน ในชีวิตของเขาทรัมป์ได้กล่าวว่าถือเป็นเกียรติ ที่ได้มีประธานาธิบดีของยูเครนอยู่กับพวกเรานะครับประชุมกันหลายชาติด้วยกันนะครับฝรั่งเศสเอ่ยเยอรมนีเอ่ยอังกฤษเอ่ยโอ้มากันครบนะครับ นาโต้เลขานาโต้ก็มานะครับ นี่แหละผมก็มองดูแล้วว่าเขาทำเพื่ออะไร หรือเขาตอบสนองบิ๊กบอสที่อยู่เบื้องหลังที่ไม่ต้องการที่จะสงบศึก กับรัสเซียแต่ต้องการจะเลื่อย ขาเก้าอี้ของปูตินต้องการที่จะโค่นล้ม การปกครองของรัสเซียทั้งหมดซึ่งเรารู้ว่าอาแมนหรือบุรุษผู้นั้นข้างหลังม่านเนี่ยเขาต้องการเช่นนี้มาตลอดนะครับ ต่อไปฮะการประชุมระหว่างทรัมป์กับปูตินเนี่ยเพื่อสันติภาพเนี่ยก็โดยมี รัฐมนตรีต่างประเทศเอ่ยนะมาในมาโครูบิโอเซอร์เกย์ลาฟรอฟแล้วก็ที่ปรึกษา อาวุโสอย่างสตีฟวิตคอฟนะครับยูริ อูชาคอฟก็ร่วมด้วยนะทีนี้เนี่ยปรากฏว่าพอพูดคุยพูดไปพูดมาหารือกันไปกันมาเนี่ย ไม่มีข้อสรุปครับแล้วทรัมป์เนี่ยดูเหมือนจะเอ็นเอียงที่จะให้ พื้นที่ ที่จะพูดคุยกับยูเครนแล้วบอกว่าพื้นที่ที่ยูเครนเสียไปให้รัสเซียเนี่ยมอบให้รัสเซียได้ไหม เพื่อจะหยุดสงครามนี้ ผมว่ายูเครนไม่มีสิทธิ์ <laughs> ไม่มีความรู้สึกพอใจใดๆที่จะยอม เรื่องนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องดูต่อไปว่า เขาจะมีข้อสรุปอย่างไรบ้างอีกไม่กี่วันนี้เดี๋ยวเขาจะประชุมกันต่อด้วยนะครับ โอเคภาพเก็บภาพมาฝากนะครับในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์กับปูตินเนี่ยกำลังเดินอยู่บนพรมแดงเนี่ย เครื่องบินทิ้งระเบิด Stealth B2 เนี่ยบินอยู่เหนือผู้นำทั้งสองคนโอ้โห ผมดูแล้วรู้สึกว่า มัน เนาะดูแน่นแฟ้นกันจังเลยนะครับแต่ว่า ผมเห็นทีท่าของปูตินเนี่ยดูเกรงดูเกรงๆยังไงก็ไม่รู้นะครับลองดูภาพอีกสักรอบหนึ่ง ซ้ายมือพี่น้องก็จะเห็นว่าเหนือศีรษะของผู้นำทั้งสองประเทศเนี่ย มีเครื่องบิน Stealth B2 และเครื่องบินที่ อยู่ในกระบวนด้วยนะครับน่าจะเป็น F-35 นะโอ้โหเป็นภาพที่แสนจะเท่มากแต่ว่าครับ สุดท้ายแล้วการพูดคุยครั้งนี้ผมรู้สึกว่าทรัมป์เนี่ยค่อนข้างเอ็นเอียงไป ในเชิงเข้าอกเข้าใจปูติน นะครับเพราะว่า ดูเหมือนว่าเขาจะพูดคุยกับยูเครนในทำนองที่ จะขอ นะพื้นที่เหล่านั้นที่อยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซียให้กับรัสเซียถาวร นะครับตรงนี้ผมว่าต้องดูต่อไปว่าจะมีทีท่าอย่างไรกันบ้างนะครับยูเครนน่าจะไม่ได้ยอมง่ายๆหรอกนะครับอย่างน้อยชาตินาโต้ก็ไม่น่าจะยอมด้วยเช่นเดียวกัน นะ การประชุมสุดยอดไตรภาคีจะเกิดขึ้นในวันที่ 22 สิงหาคม 2025 นี้ด้วยนะครับเขาจะหาข้อตกลง สรุปเพื่อที่จะนำมาซึ่งการยุติสงครามครั้งนี้ นะ3 ปีกว่าๆเกินครึ่งมาแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2022 23 ประมาณนั้น2022 นะครับก็เริ่มต้นสงครามมาแล้วนะผมจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดีว่า มีการประกาศว่า ปูตินเนี่ยส่ง กองกำลังไปยึดแคว้น ลูฮันกับโดเนสนะครับโอ้โหเป็นข่าวดังมากในวันนั้นแล้วก็นอนไม่หลับก็พยายามหาข้อมูลกันมาแล้วมันก็ลากยาวมาถึงทุกวันนี้สงครามไม่ได้ดูว่าจะมีทีท่าที่จะสงบลงเลยเพราะว่าในขณะที่มีการประชุมสุดยอดผู้นำในหลายชาติ กลับกลายเป็นว่าปูตินยังคงส่งทหารเข้าไปส่งเครื่องบินรบเข้าไป ยิงไปที่ยูเครนแบบไม่หยุดหย่อนนะครับ เราจะเห็นภาพตรงนี้ฮะ ขณะที่ผู้นำ3ประเทศเนี่ยกำลังพยายามตกลงกันอยู่นะรัสเซียไม่หยุดเลยครับถล่มลุกคืบถล่มยูเครนเข้าไปลุกคืบเข้าไปส่งโดรนเข้าไปยิงเข้าไปถล่ม ในพื้นที่ที่สำคัญ ของยูเครนหลายที่ด้วยกันนะครับภาษารัสเซียผมอ่านไม่ออกขออภัยด้วย <laughs> มีเยอะมากนะครับหลายเมืองด้วยกันถล่มแบบไม่หยุดเลยนะผมไม่แน่ใจว่าส่งกองกำลังภาคพื้นดินหรือทหารราบเข้าไปยึดด้วยหรือไม่นะครับ โอเคเหมือนถ้าเราจะทำความเข้าใจของสงครามรูปแบบของสงครามก็คือ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย จะถือว่าถูกยึดแบบสมบูรณ์แบบก็ต่อเมื่อมีข้อตกลงหยุดยิงและถูกยึดด้วยทหารราบถือว่าพื้นที่ของใคร ที่ เมื่อสิ้นสุดข้อตกลงเมื่อถึงกำหนดข้อตกลงหยุดยิงแล้ว ทหารของใครยึดอยู่ในพื้นที่ใดถือว่าเป็นของประเทศนั้นไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ปูตินยังคงให้ทหารราบตึงกำลังอยู่ในหลายแคว้นด้วยกันที่ยึดมาจากยูเครนได้นะครับ โอเคนะทรัมป์ยังมีความพยายามเดิมฮะพยายามที่จะได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ นะครับ ก็ ทำให้ทรัมป์เนี่ยสั่งให้ยูเครนเนี่ยมอบไครเมียให้รัสเซียแต่โดยดีนะครับต้องสัญญาว่าเนี่ยยูเครนนะคุณห้ามเข้าไปอย่างองค์กรห้ามเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้เด็ดขาดเพื่อแลกกับสันติภาพและข้อตกลงหยุดยิง นะผมมองว่าเขาต้องการแบบหยุดยิงถาวร แต่ไม่แน่ใจเลยครับ นะไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป จากในภาพ ขวามือของพี่น้องเนี่ยนะเป็นภาพที่ทำให้เห็นว่าทรัมป์เนี่ยหยุดความขัดแย้งระหว่างประเทศอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานได้นะเพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้เขาสงบศึกกันนะครับ ก็เซ็น ข้อตกลงหยุดยิงกันเรียบร้อยนะครับนะพยายามที่จะ ลุยเรื่องสันติภาพแบบ ด้วยสุดกำลังของทรัมป์เลยนะครับเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่า ขอให้มันถาวรนะส่วนมากแล้วสงครามอะไรก็แล้วแต่มันไม่ค่อยจะหยุดกันถาวรสักเท่าไหร่นะครับนี่คือข้อน่ากังวล เรามาย้ายไปดูเรื่องของ ภัยพิบัติต่างๆในโลกกันบ้างนะครับขณะนี้เนี่ยยุโรปไฟไหม้หลายประเทศด้วยกันนะครับในโลกเนี่ย ก็มีแผ่นดินไหวรุนแรงเกิน5ริกเตอร์ในช่วงเวลา24ชั่วโมงเนี่ยหลายที่ด้วยกันครับมากกว่า10แห่งทั่วโลก นะครับยุโรปตอนใต้ถูกไฟไหม้ลามหนักมากในกรีซเอยสเปนเอยฝรั่งเศสโปรตุเกสตุรกีอัลเบเนียนะครับไซปรัสนะส่วนมากแล้วเป็น พื้นที่ของยุโรปตะวันออกนะอย่างตุรกีเอยอัลเบเนียเอยนะครับไซปรัสเอยก็ถือว่ารุนแรงมากนะครับกินพื้นที่มากกว่า 2.8 ล้านไร่ เยอะมากครับเกือบ3ล้านไร่ นะไฟไหม้ตรงนี้นะในยุโรปเนี่ย ผมมองแล้วรู้สึกประหลาดมากครับ มันไม่ใช่การไหม้ปกติ พี่น้องลองไปหาภาพข่าวดูว่าไฟไหม้แบบนี้เนี่ยมันไหม้ พื้นที่ต่างๆเนี่ย รวมถึงสิ่งปลูกสร้างด้วยเหมือนกับมีการจงใจที่จะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า DEW Direct Energy Weapon เข้ามาใช้ด้วยหรือไม่ นะครับตรงนี้แหละ ผมว่า King of Europe กษัตริย์แห่งยุโรปน่าจะรู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ต่อไปฮะมาดูทางด้านตะวันออกกลางกันบ้างนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลได้กล่าวว่าเรากำลังปิดล้อมทางอากาศและทางทะเลต่อกลุ่มกบฏฮูตีด้วยซึ่งสร้างความเจ็บปวดให้แก่พวกเขาอย่างมากสำหรับพวกเขานะและเช้าวันนี้เราได้โจมตีเป้าหมายด้านโครงสร้างพื้นฐาน และพลังงานและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นส่วนที่เหลือจะรุนแรงและก็เจ็บปวดมากยิ่งขึ้นกว่านี้สำหรับกลุ่มกบฏฮูตีที่พยายามที่จะทำลายอิสราเอลด้วยจรวดวิสัยไกลนะครับยิงเข้ามาทางด้านตอนใต้บ้างล่ะยิงเข้ามาในหลายส่วนด้วยล่ะนะ ทำให้ รมต.กลาโหมอิสราเอลเนี่ย ไม่พอใจอย่างมากแล้วก็มี การโจมตีที่เด็ดขาดไปยังกลุ่มกบฏฮูตีด้วยนะครับ โอเคภาพข่าวต่อไปฮะอิสราเอลเองก็ตอนนี้ ในหลายที่หลายแห่งนะกำลังมีการชุมนุมครั้งใหญ่นะครับผู้คนเนี่ยออกมาประท้วงกันยกใหญ่นะครับผู้คน ฝูงชนมโหฬารเลย1ล้านคนเนี่ยหลั่งไหลเข้าสู่กระบวนการการประท้วงเนี่ย นะ มโหฬารเลยครับเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ตั้งชาติอิสราเอลมาเลยก็ว่าได้นะครับเรียกร้องให้ หยุดสังหารผู้คนในกาซานะครับเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันในกาซา และให้ยุติการนองเลือดทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นเพราะคนอิสราเอลเนี่ย ถูกเกลียดชังโดย ประเทศต่างๆทั่วโลกนะเขาเองก็อยากที่จะมีชีวิตอย่างสงบสุขแบบผู้คนปกติอยากจะเป็นเพื่อนกับทุกคนนะครับแต่ว่าเขามองว่าประชาชนเนี่ยมองว่ารัฐบาลอิสราเอลเนี่ยควรจะ จัดการเรื่องตัวประกันได้เสียทีเวลามันก็ล่วงเลยมาตอนนี้นะครับ682วันแล้วนะ ทำให้ ญาติของ คนที่ถูกลักพาตัวเนี่ยครอบครัวของเขาเนี่ย ทนทุกข์ทรมานมานะครับ ยาวนานเหลือเกิน682วัน นะแล้วก็ นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นในอิสราเอลในปัจจุบันนี้ตอนนี้เลยครับ มีการประท้วงกันแบบรุนแรงมากนะครับ ผู้คนก็ไม่พอใจรัฐบาลของนายเบนจามินเนทันยาฮูถึง วิธีการปฏิบัติ ต่อผู้คนในกาซาด้วยนะครับนะแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับเราดูต่อไปแล้วก็ขอพระเจ้าประทานสันติภาพแก่ ตะวันออกกลางแก่อิสราเอลแก่ชาติต่างๆด้วยที่เขากำลังประสบพบเจอกับความทุกข์ยากในวันนี้นะครับ ต่อไปครับ มาดูข่าวในอิหร่านกันบ้างนะครับถ้ายังไงพี่น้องก็น่าจะได้ยินกันมาบ้างแล้วแต่ว่าตอนนี้มันวิกฤตหนักมากโดยเฉพาะยิ่งวิกฤตการ ใช้น้ำจืดหรือน้ำ ในการอุปโภคบริโภคในประเทศอิหร่านเนี่ยเข้าขั้นวิกฤตขั้นรุนแรงนะครับบริษัท จัดการทรัพยากรน้ำของอิหร่านเนี่ย ได้กล่าวไว้ว่าในเขื่อนสำคัญ12แห่งของอิหร่านที่เป็นแหล่งผลิตน้ำดื่มและน้ำเพื่อการเกษตรเนี่ยขณะนี้น้ำสำรองทั้งหมด ต่ำกว่า 10% แล้วนะครับ นี่เป็นภาวะวิกฤต แห่งชาติสำหรับอิหร่านเลยก็ว่าได้ ภัยแล้งมาเยี่ยมเยือนอิหร่านทำให้น้ำที่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตของมนุษย์ ไม่ว่าจะดื่มกินอาบหรือแม้แต่ทำการเกษตร นะครับเราเห็นเลยว่าอิหร่านกำลังรับมือกับสิ่งเหล่านี้อยู่หนักหนาสาหัสมากประชาชนประเทศอิหร่าน90ล้านชีวิต90ล้านปากท้องกำลังเผชิญภัยแล้งและวิกฤตน้ำ อุปโภคบริโภคในชีวิต นะครับ ฝากพี่น้องอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตา ประชาชนชาวอิหร่านด้วยนะครับ และไม่ใช่เพียงแค่นั้นฮะอิหร่านยังเจอกับไฟไหม้และก็มีเหตุระเบิดเพลิงไหม้ที่โรง เก็บน้ำมันนะครับ เบราน ในโรงกลั่นน้ำมัน บาเกราบัต นะในเมืองชาเรเรนะครับอ่านออกเสียงยากหน่อยนะแต่ว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยทำให้ โรงกลั่น และที่เก็บโรงเก็บน้ำมันเนี่ยเสียหายจำนวนมากนะครับเกิดเหตุระเบิด2ครั้งที่โรงกลั่นน้ำมันในอิหร่านวันนี้โอ้โหวิกฤตน้ำอุปโภคบริโภคไม่พอวิกฤตน้ำมันวิกฤตพลังงานในประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับประเทศอิหร่านในปัจจุบันนี้นะครับจากภาพข่าวนี้เราเห็น ถึงความรุนแรงนะครับ ต่อไปฮะ ในรัฐมิชิแกนสหรัฐประชาชนชาวชีอะในสหรัฐอเมริกากว่า 40,000 คนเนี่ย ได้ร่วมพิธี 40 วัน นะเป็นพิธี 40 วันอาซูรอซึ่งระลึกถึงอิหม่ามฮุเซนผู้สิ้นชีวิตไปนะครับก็ รัฐมิชิแกนมีประชาชนผู้อพยพจากตะวันออกกลางชาวชีอะห์จำนวนมากด้วยนะครับซึ่งเราก็เห็นเลยว่า พวกเขา กำลังเข้าสู่เทศกาลที่สำคัญนะในกลางเมือง มิชิแกนของสหรัฐนะเราเห็นนะครับว่า จำนวนผู้คนที่อพยพจากตะวันออกกลางย้ายไปอยู่ตะวันตกเนี่ยมีจำนวนมากทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง เหตุการณ์นะครับ โอเคมาดูเรื่องของ ประเทศซูดานใต้กันบ้างนะครับ อิสราเอลได้ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างเร่งด่วนที่ประเทศซูดานเซาท์ซูดานหรือซูดานใต้เนี่ย นะครับหลังจากซูดานเนี่ย กำลังเผชิญกับโรคระบาดอหิวาตกโรคอย่างหนักมากนะครับ มาจากคืออหิวาตกโรคเนี่ยมาจากเรื่องของ สุขอนามัยไม่สะอาดนะเรื่องของห้องน้ำเรื่องของอาหารการกินเรื่องของน้ำสะอาดเนี่ยขาดแคลนแน่นอนครับนะยารักษาโรคก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะอิสราเอลก็ยืนเคียงข้างซูดานใต้ในเวลาที่เขาเจอภัยพิบัติ เจอโรคระบาดนะ โอเคเป็นโรคระบาดที่หนักพอสมควรนะครับพี่น้องก็น่าจะรู้ดีว่าอหิวาเนี่ย เป็นเชื้อโรคที่ มีการแพร่กระจายได้ง่ายนะครับถ้าไม่มี ระบบการจัดการความสะอาด แล้วก็ห้องน้ำห้องท่าเอ่ยแหล่งน้ำเอ่ยนะนี่แหละมีความสำคัญมากนะครับเรื่องของความสะอาดทำให้สุขอนามัยของคนที่นั่นเจอปัญหานะครับยารักษาโรคอย่างน้อยต้องไปถึงนะเป็น ภาวะเร่งด่วนสำหรับซูดานใต้นะครับ ข่าวต่อไปฮะเสนาธิการอิสราเอลเนี่ยได้กล่าวว่าเราเริ่มปฏิบัติการ ม้าศึกของกิเดโอนเนี่ยไปถึงขั้นต่อไปจะไปสู่ขั้นต่อไปเร็วๆนี้แล้วนะครับซึ่งพลโท เอยาวซามีนะพลโทเอยาวซามีได้กล่าวว่ากองทัพจะอนุมัติแผนสำหรับสงครามขั้นต่อไปแล้วนะครับในช่วงบ่ายวันนี้ขณะที่อิสราเอลกำลังเตรียม ขยายการลุกคืบอย่างต่อเนื่องต่อกลุ่มฮามาสด้วยการยึดเมืองกาซาพูดง่ายๆเป้าหมายของอิสราเอลเพื่อจัดการกลุ่มฮามาส เพื่อนำเสรีภาพมาอย่างประชาชนชาวกาซานี่คือสิ่งที่เขาต้องการจากสิ่งที่เบนจามินเนทันยาฮูได้กล่าวไว้ เมื่อหลายวันก่อนนะครับเป็นเจตจำนงของกองทัพอิสราเอลด้วยนะครับอันนี้เราเห็นว่า ปฏิบัติการนี้ก็จะลุกคืบ ไปเร็วขึ้นหรืออาจจะเผด็จศึกทั้งหมดในกลุ่มฮามาส ในฉนวนกาซาเร็ววันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องจับตามองแล้วก็ เฝ้าระวังอธิษฐานเผื่อต่อไปนะครับ มาดูทางซาอุดิอาระเบียกันบ้างนะครับได้ประเทศซาอุดิอาระเบียได้อนุมัติ การใช้ระบบดิจิตอล ID โอ้โห มาอย่างประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วนะครับเพื่อให้คนต่างชาติเนี่ย ที่ไม่ใช่ชาวซาอุเนี่ย และไม่ได้มี ไม่ได้มีถิ่นฐานในซาอุ สามารถเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในซาอุดิอาระเบียได้โดยจะต้อง 1. เข้าระบบดิจิตอล ID 2. เปิดบัญชีธนาคารที่ควบคุมด้วย AI โอ้โหซาอุดีอาระเบียครับ ชาติมุสลิมที่สำคัญชาติอาหรับที่สำคัญเปิดให้กับระบบนี้แล้วเรียบร้อยครับ ฟังดูแล้ว ก็พยายามที่จะ ทำให้ประเทศของตน เป็น สากลให้มากที่สุดจนลืมไปว่าระบบดังกล่าวเนี่ยไม่ปลอดภัยและอยู่ภายใต้การควบคุมกำกับดูแลของรัฐบาลโลกนะผมว่าซาอุดีอาระเบียควรจะ ทบทวนนโยบายนี้โดยด่วนนะครับมันไม่ปลอดภัยสำหรับประชาชนอย่างยิ่ง โอเคข้อที่3ฮะ รักษาความปลอดภัยด้วยการมอนิเตอร์24ชั่วโมงทุกวันผ่านหมายเลขโทรศัพท์และ ID โอ้โห เห็นภาพไหมครับว่านี่คือประเทศชาติอาหรับที่สำคัญชาติหนึ่งเลยนะเขาเปิดให้ระบบนี้ซึ่งเรารู้มาโดยตลอดว่าระบบดิจิตอล ID เนี่ย มันอยู่ภายใต้ใครกันแน่ นะครับไม่ปลอดภัยอย่างยิ่งเลยทำยังไงดีนั้นเนี่ย นะอ่านข่าวแล้วรู้สึกสะดุ้งมากเลยนะครับว่าทำไมเขาต้องเปิด ให้ฐานข้อมูลจำนวนประชากรรายละเอียดประชากรของตนเนี่ยไปอยู่ในระบบนี้ซึ่งมี Database อยู่ ใหญ่มากเป็นของพวกตะวันตก โอ้โห อันตรายสุดๆเลย ฝากคนไปบอก รัฐบาลซาอุดีอาระเบียจะทันไหมเนี่ย โอเคอ่ะดูข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับ พี่น้องฮะตลอด เหตุการณ์ทั้งหมดที่วุ่นวายมาในโลกนะ ท่ามกลางความวุ่นวายสับสนทั่วโลก การขยายโครงสร้างพื้นฐาน AI ยังคงเกิดขึ้นแบบเงียบๆโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นครับ เขากำลังสนใจเรื่องยูเครนกำลังสนใจเรื่อง กาซากำลังสนใจเรื่องอิหร่าน กำลังสนใจเรื่อง พัฒนา AI โอ้โหแต่ครับปัจจุบันนี้ฮะ ฐาน โครงสร้างพื้นฐานหรือ Database ของ AI เนี่ย ของประชากรทั้งหมดเนี่ยในสหรัฐเนี่ยโอ้โหเขาสร้าง Database ไป มากกว่า 5,000 แห่งทั่วสหรัฐ ปัจจุบัน ในเดือนสิงหาปี 2025 นี้นะครับมีการรวบรวมข้อมูลขนาดใหญ่เปิดใช้งานแล้วนะศูนย์ข้อมูลรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเปิดใช้งานในรัฐเท็กซัสครับ ในรัฐเทนเนสซีครับวิสคอนซินโอคลาโฮมาไวโอมิงโอไฮโอลุยเซียนาเพนซิลเวเนีย และกำลังก่อสร้างอีกในหลายๆรัฐด้วยเช่นไอดาโฮเคนตักกี้เซาท์แคโรไลนา ไอโอวาเนบราสกานะครับเซาท์ดาโกตาและอื่นๆ โอ้โหครับ สหรัฐอเมริกาดูอยู่ยากขึ้นทุกวัน นะในที่สุดแล้ว ระบบที่ ใช้เพื่อควบคุมประชากร กล้อง CCTV ที่สามารถกำหนด ไม่ใช่กำหนดที่สามารถระบุตัวตนของผู้คนที่เดินผ่านกล้องไปมาไปมาได้เนี่ยที่เคยใช้ระบบนี้สำเร็จมาแล้วในประเทศจีนและประเทศจีนยังคงใช้อยู่ นะระบบนี้เองการสอดส่องพลเมืองจะ เกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาแบบเต็มสูบ เสรีภาพ จะหายไป ต่อไปก็จะมีการบังคับใช้เรื่องของ Social Credit System หรือ คะแนน สังคม หากใครทำผิดกฎหมายก็จะถูกตัดคะแนนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ต่อไปก็จะไปเชื่อมโยงข้อมูลและบูรณาการข้อมูลกันกับระบบของ UBI หรือ Universal Basic Income การใช้ เงินการให้เงินสวัสดิภาพทั่วหน้า ครอบคลุมสำหรับประชาชนชาวสหรัฐอเมริกา ในอนาคตก็เป็นไปได้นะแค่คุณเข้าระบบเครื่องหมายสัตว์ร้ายคุณก็มีเงินใช้ฟรีๆ เหมือนที่เขามาแจกเงินแล้วก็ให้ทุกคนไปสแกนหน้านั่นแหละครับ ถามว่าเขาแจกเงินทำไม นี่คือคำถามจงตั้งคำถามกับยุคแห่งความชั่วร้ายตั้งคำถามให้มากที่สุดกับยุคแห่งความชั่วร้ายยุคของเรานี้ นะครับเพราะนี่คือการเร่งรีบการสร้างยุคทองของระบบปฏิปักษ์พระคริสต์ซึ่งจะเป็นคุกดิจิตอล สำหรับทุกคนบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้น อย่ามองข้ามสถานการณ์ต่างๆเด็ดขาดเลยครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะ อยู่ห่างไกลให้มากที่สุดจากระบบของการสอดส่องพลเมือง นะครับ ด้วยความปรารถนาดี